ตัวเบ็ดสำหรับงานเหยื่อสดที่หน้าตาไม่เหมือนใคร จากทางค่าย Lions เห็นหน้าตาแบบนี้แต่ใช้งานไม่ยาก เป็นยังไงไปดูเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะไทยมากับชุดสลิงผูกเบ็ดสำเร็จจากทางค่าย Lions กับรหัส BD 303 จะเป็นชุดสายสลิงผูกสำเร็จสำหรับงานเหยื่อสดทะเลโดยเฉพาะ ใช้เกี่ยวปลาเป็นหรือหมึกเป็นโดยเฉพาะ ตัวนี้จะมีขนาดตัวเบ็ดให้เลือกใช้ทั้งหมด 4 ขนาด จะมีตัวเบ็ดเบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 หน้าตาแพ็กเกจเขาจะมาประมาณนี้ 1 ซองจะมา 1 ชุด ราคาชุดละ 40 บาท ถ้าเป็นตัวเบ็ดเบอร์ 9 สายสลิงจะยาว 35 เซนติเมตร และผูกตัวเบ็ดมาให้ถึง 3 ตัวภายในชุด แต่ถ้าเป็นเบอร์ 10 ขึ้นไป ความยาวสายสลิงจะยาว 30 เซนติเมตร และจะผูกตัวเบ็ดมาให้ 2 ตัว ทุกชุดจะใช้สายสลิงแบบ7คูณ7ทำให้ตัวสายมีความนิ่มและนุ่ม มีความพลิ้วและยังทนทานอีกด้วย หน้าตาของสายก็จะประมาณนี้เลย เป็นสายสลิง7คูณ7แบบอย่างดี มีลูกหมุนพร้อมผูกเข้ากับสายเมนได้เลย แถมย้ำปลอกสลิงมาอย่างดี แน่นและแข็งแรงทนทาน ตัวชุดตัวเบ็ดก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย บางคนอาจจะสงสัยว่าเกี่ยวเหยื่อยังไง เดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ดูกันนะ อย่างในภาพก็จะเป็นการเกี่ยวเหยื่อหมึกเป็น สามารถใช้ตัวเบ็ดเกี่ยว 2 จุดได้เลย มาดูที่ชุดตัวเบ็ดกันต่อนะ รุ่นนี้ความพิเศษคือเขาจะมีลูกปัดที่เป็นทั้งแบบเรืองแสง และเป็นแบบสะท้อนแสง ช่วยเรียกร้องความสนใจพวกปลาล่าเหยื่อได้เป็นอย่างดี เพิ่มโอกาสให้ปลาเข้ามาฉวยเหยื่อนะ งานตัวเบ็ดดี คม และแข็ง ผูกมาอย่างดี แน่นและทนทานแน่นอน แถมตรงท้ายยังมีห่วงไว้ให้ถ่วงเพิ่มน้ำหนัก หรือใครจะ adapt ผูกชุดสายเพิ่มก็ย่อมได้นะ งานตัวเบ็ดดีอย่างที่บอก และเป็นตัวเบ็ดแบบหน้าบิดด้วย ช่วยให้จังหวะวัดปลาดีขึ้น ยังไงใครสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยครับผม เดี๋ยวน้าไทยปักตะกร้าไว้ให้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ